สวัสดีครับนะฮะ วันนี้แม็กเมืองลีกับทีมงานเสพเสพติด Fishing ไม่ใช่ทีมงานสิครับ มาคนเดียว มาคนเดียว พอดีเมื่อตอนกลางวัน ทีมงานมา ที่นี่อ่างแม่หาด อำเภอบ้านโฮ่ง ทีมงานมาตอนกลางวันรายงานผลว่าปลาเริ่มเข้ากินละ ก็ มีปลาใหญ่เข้ามากินบ้าง ก็ อดใจไม่ไหวครับต้องตามมาครับต้องตามมาเลยมาตั้งแต่ออกบ้านมาตั้งแต่ เลิกงานห้าโมงก็มาตอนนี้มาถึง อ่างก็ หนึ่งทุ่มตั้งโต๊ะเสร็จพอดีหนึ่งทุ่มเดี๋ยว เราจะมาตกหลิวกันนะครับอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าคืนนี้ จะมีปลาเข้ามา กินเหยื่อหรือเปล่าเราจะดวงดีที่ จะได้ภาพสวยๆให้ไปฝากท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับแต่วันนี้มาตกหลิวในระยะสามหก ใกล้ๆเลย สายรายงานบอกกินไก่กินไก่แต่วันนี้ก็มามามาลองลองดูไปเดี๋ยวเราไปรอดูครับ ว่า เราจะมีลุ้นหรือเปล่า คลิปตอนกลางคืนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แบตมีจำกัด โอเค โดนครับโดนครับโดนครับ โดนแล้ว ว้าย โอ้ ว้าย สุดยอดสุดยอด ได้แล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ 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 ดู ดูครับดูครับโอ้ ว้าว เฮ้ย โอ้โห ยังใหญ่ โอ้ดูดู อืม โอ้โห ยังใหญ่ครับ สุดยอด โอ้ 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 โอ้โห ดูครับ สายนี้ โอ้ ยังใหญ่เลย โอ้โหดู มีเจ็ดแปดโลครับโอ้โหสุดยอด เยอะเมืองขนาด หลิวสามหกครับผม โดนละ ยี่สก ตัวนี้น่าจะมีสัก เจ็ดเจ็ดถึงแปดโลได้ครับโอ้ใหญ่ใหญ่ขนาด งามขนาดเลยครับเนาะตัวนี้ โอ้เหนื่อย สุดยอด ได้เก็บก่อน สุดยอดครับสุดยอด นี่แหละ โอ้ย โอ้ยตอนนี้ที่ที่หนึ่งแล้วครับ ไหว แนวเกิน ตอนนี้ได้ ปลามา ตัวหนึ่ง ยี่สกแล้วก็ตอน ตอนก่อนจะขึ้นมานอนนี่ โดนแบมตัวหนึ่งครับขาดไป แต่ไหว หนาวเกิน ทั้งลมทั้ง ทั้งน้ำเหมยตกใส่ครับเอาไว้ ต้อง ต้องต้องขึ้นมานอนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยใหม่ วันนี้ขอตัว อุกผ้าห่มอุ่นๆก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันใหม่โอเคครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ วัน ตอนเช้าละไม่ใช่วันดิตอนตอนเช้าละ แต่คืน ตีสอง นอนมารับ หนาวเกิน โอ้สุดยอดเลยความหนาวครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าครับผม สุดยอดแห่งความงาม แต่คืนจัดไปหนึ่งแต้ม ตุนในกระเป๋าละ วันนี้นี่นอนมานอนมาวันนี้มีเวลาแหมวันข้ามครับผมมาเจ้าผดแมลง เดี๋ยวไปรอดูกันว่า จะมีภาพสวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมก่อน ไปลุย ลุยต่อ ไปแล้วแจ็ค แล้ว แจ็ค ฮะ อ่า เอออย่างย้อนต้องย้อนเห็นนะ เออหลุดเลยเลย โอ้อันน่ะ หลุดได้เสือ ปูดพี่ ปูดหม้อ โอ้ ขนาดสิบปอนแล้วนะ โอ้เฮ้ย โอ้ก็จะเข้าได้ จบทริปครับผมวันนี้แม่หาด เรียบร้อยไปหนึ่ง ได้ยี่สกหนึ่งตัวนิลหนึ่งตัวครับผมขาดไปสอง อ่อนอ่อนมืออ่อน เดี๋ยวเราจะไป ทำกับข้าวกันครับยี่สกเมื่อกี้ส่งให้ เด็กๆไปทำ เตรียมรอละเดี๋ยวเราจะไปลาบลาบลาบ ไป เดี๋ยวไปดู